สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการใช้ mod Barista นะครับผม ไอ pack weapon เนาะอืม ก่อนอื่นเลย เราจะต้องโหลด Barista ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ Barista Weapon Pack ก่อนนะครับ ก็เจ้า mod ตัวเนี้ยมันจะมีผลงานที่จำเป็นนะครับผม ก็อย่าลืมไปโหลดกันมาด้วยนะ แล้วก็มาเปิดใช้งานนะครับผม อ่ะ ก็โอเค พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มาคำว่าตั้งค่าก่อนที่เราจะเข้าเกมก่อนนะครับ แล้วมาคำว่า mod นะ ตรงนี้ นี่ขวาสุดเลย นี่ครับ แล้วก็มาสังเกตคำว่า Gunfighter Option นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นการปรับของเจ้า mod Barista Pack Weapon นะครับผม Weapon Pack เออ สลับให้เขาเฉยเลย ก็โอเค นี่นะ เราก็สามารถมาปรับได้นะ ว่าเราจะให้มันโชว์ฮิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถมาปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะว่ามันคือการ drop หรือเปล่า เพราะว่าผมลองปรับเป็นร้อยหมดแล้วเนาะ แล้วก็ผมมาเห็นไอ้คำตรงนี้นะ เออ ดูไหนว่า นี่ Random Gun Case and ซี ซี ดับเบิลยู Zombie นะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสุ่มพวกกล่องปืนแล้วก็ซอมบี้ที่มีอาวุธอยู่ในตัวนะครับ ผมลองปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือปรับทุกอย่างไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็ไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะครับ ยิงซอมบี้ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ drop ปืนเลยนะ ก็นานๆที่ยิงประมาณ ห้าหก อุ้ยหลายตัวกว่าจะเจอนะครับผมคิดว่าจะปรับยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เอ้ย ไอ้ Grenade Launcher พอมาใช้แล้วมันไม่ work อ่ะ ก็สามารถทำการ รีมูฟ ได้นะครับ ก็คือไม่ให้มันมีอยู่ ไม่ ไม่ spawn ในเกมเลยก็ได้นะครับ นี่นะ ก็โอเค ลองมาปรับปรับดูครับว่าอยากให้มันมีปืนไหนบ้าง หรือไม่อยากให้มันมีปืนอะไรบ้าง ก็ลองมาปรับดูได้นะ มันปรับได้มาถึงนี่เลยนะ ข้างล่างเลยนะ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร ผมเลยปรับเป็นค่า default ที่เขาปรับมาให้แล้วกันเนาะก็ถ้าอธิบายไปเดี๋ยวกลัวจะอธิบายมั่วเนาะ เต็มที่ครับ มันมาถึงตรงนี้เลยข้างล่างสุดตรงนี้เลยครับ ก็ลองมาปรับปรับกันดูเนาะ ผมไม่กล้าแบบที่จะแนะนำ <laughs> เจ้า mod ตัวนี้เป็น mod หนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าปืนเดิมๆของเกมอ่ะมันเยอะอยู่แล้วครับ ก็ถ้าใครเป็นสายปืน mod นี้ก็ work อยู่ แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะนะเดี๋ยวประมาณท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ mod ปืนอะไรบ้างเนาะ ก็โอเค มา เรามากลับมาที่ Barista Weapon Pack ก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก็โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าเกมเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าไหนๆผมก็ได้ค้างตัวละครผมเอาไว้ในเกมอยู่แล้ว เพราะว่าผมไปลองปืนนะนะ ก็โอเค ไป นี่นะครับ นี่จะเป็นปืนทั้งหมดของไอ Ballista Weapon Pack นะครับ แล้วก็มันจะรวมถึง Gunfighter ด้วยก็คือเจ้าเจ้า mod Ballista Weapon Pack เนี่ยมันจะมีตัวผลงานที่จำเป็นนะครับ ซึ่งมันจะมีเจ้าตัวของของ Ballista Weapon Pack แล้วก็ Gunfighter นะครับ ที่มันจะมีปืน แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ปืนมันจะมาจากไอ้นี่หมดเลยครับ Gunfighter นะครับ ก็ส่วนใหญ่ปืนจะมาจาก Gunfighter นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปโหลดแค่ของ Gunfighter มาอย่างเดียวมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้คู่กับ Gunfighter เอ้ยมันต้องใช้คู่กับ Ballista Weapon Pack แล้วก็ Gunfighter แล้วก็อันไอตัวสุดท้ายก็คือ Mod Option นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ลองไปโหลดมาดู เพราะว่าไอสาม mod ตัวเนี้ยมันต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดปิดตัวใดตัวหนึ่งไปอ่ะ mod จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ โอเค ก็มันก็จะมีประมาณนี้ปืนอ่ะ ส่วนมากปืนจะมาจาก mod ไอ้นี่ครับ Gunfighter ซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย พูดง่ายๆคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้เจ้า mod ตัวเนี้ยผมก็รู้เลยว่าข้อเสียของมันหลักๆ คืออะไร เสียงครับ เสียงปืนดังมากอ้อแล้วก็อีกอย่างครับ บางปืนของ mod ตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันจะไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวดูไอ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนาะ เวลายิงจะไม่มีเสียงครับ เห็นไหมแต่ได้ยินเสียงแก๊กนะเวลาลูกกระสุนหมด แล้วผมปรับเป็น Infinity เห็นไหมเดี๋ยวยิงแล้วพอที่ผมยิงอยู่นะ ไม่มีเสียงนะครับ แต่พอ reload มีเสียง ชัก มีเสียง เห็นไหม ก็คือมันไม่ได้เป็นทุกปืนนะครับ ที่มันไม่มีเสียงอ่ะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กของทาง mod เขาเนาะ แล้วก็บางปืนเสียงก็ดังมาก ก็พูดว่าแทบทุกปืนเลยของเขาอ่ะเสียงดังมากครับ โดยรวมแล้วเนี่ย นี่ขนาดผมปรับแบบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ ในการ drop อ่ะ ปืนก็ไม่ได้ drop เลยศพซอมบี้จนมันรู้สึกเฟอร์นะ อันนี้ผมผมลองปรับแบบประชดเลยนะ นี่ บางตัวก็มีปืนเห็นไหม แต่นานๆทีจะเจอที ดูเห็นไหม ก็ใครสายปืนผมว่า mod ตัวเนี้ย work อยู่นะครับ ก็ถ้าใครชอบปืนเยอะๆ แนะนำครับ mod Ballista Weapon Pack นะครับ เพราะปืนเยอะมากบอกเลย ถ้าไม่เชื่อเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมจะ Open Item Spawner โชว์เลยแล้วกัน เลื่อนลงมาเนี่ยเห็นไหม ดูปืนเดมันมีปืนแปลกๆด้วยเห็นไหมนะดูดิ ชึบ อ่าใครกรีดกรีดทำไม ดูดิ ปืนไฟก็มี <laughs> เออ ถ้าใครชอบก็ลองลองโหลดมาดูเนาะ แต่ผมเชื่อว่าคนเล่นเกมแนวยิงผี เอ้ย แนว survive น่าจะชอบปืนอยู่แล้วล่ะ อยากเอาปืนมาไล่ยิงซอมบี้ไง เออ แล้วก็ต้องขออภัยคนที่บอกว่าให้ผมมาอธิบายด้วยแล้วกันเนาะ ผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงครับ เพราะว่า mod นี้มัน มันไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะ มันก็แค่อาจจะอาจจะมีบั๊กของ <laughs> ของ mod นิดนึงนะ เพราะว่ามันจะไม่มีเสียงอะ minigun ยังไม่มีเสียงเลยดูดิ <laughs> ก็โอเค ใครสนใจ mod นี้ก็ลองไปโหลดกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ mod เอาไว้ใต้ description นะครับผม mod ที่ผมอ่ะใช้เป็นประจำ mod ปืนนะครับ แต่ผมไม่ใช้ mod Ballista Pack นะ เอ้ย mod Ballista Weapon Pack อันนี้ผมไม่ใช้เล่นนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าปืนมันดูเวอร์วังเกินไปอ่ะ มันดูแบบว่ามันไม่ realistic อ่ะ <laughs> ครับผม ก็ผมจะใช้ mod ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู จะมี mod ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ สอง mod เนี้ยผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ ไม่เปลี่ยน แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนด้วย เอาง่ายๆคือสอง mod เนี้ยคือ main หลักที่ผมใช้นะครับผม ปืนมันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมาแต่มันไม่ได้แบบเวอร์เหมือนของเจ้า mod ไอ้ Ballista Weapon Pack นะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ลองไปโหลดแบบนั้นเนาะ ก็ถ้าใครชอบเจ้า mod ตัวนี้ก็โหลดมาเล่นกันนะนะ ก็ทำใจเรื่องเสียงปืนแล้วก็ เออทำใจแค่เรื่องเสียงปืนแหละ อย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องแล้วก็หรอก เพราะว่าผมลองปรับ drop แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ drop แบบน่าเกลียดนะ แต่ก็มีปัญหากับแค่เรื่องเสียงปืนนี่แหละ <laughs> ก็ใครทำใจได้ก็ตามสบายครับ แต่ถ้าใครอยากลองลองเล่น mod ที่ผมใช้เป็น main ก็ลองไปโหลดตามดูก็ได้ครับ แต่ปืนมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเจ้า Ballista Weapon Pack นะ Balis Balis ตลอดเลย ช่างมันแล้วกัน ผมพูดยังไงก็ช่างมัน <laughs> เอาเป็นว่าครับ ใครสนใจ mod นี้ก็ไปโหลดมาดูแล้วกันเนาะ ก็ทำใจเรื่องเสียงปืนนะครับ อาจจะมีดังบ้าง เสียงหายบ้างก็ อย่าว่าอะไรเลยก็เอาสนุกไว้ก่อน <laughs> นะครับ ก็โอเคสำหรับเจ้า mod Ballista Pack Weapon นะครับ ก็มีเท่านี้ฮะ ไว้เจอกัน mod ต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย